ฝรั่งให้เงินสองหมื่น อืม ไปคุยกับเพื่อน เพื่อนบอกว่าเขาได้เดือนละ ห้าหมื่น อืม ก็เลยไปเว้ากับฝรั่งนะ ขอจากสามหมื่นห้าได้บอฝรั่งบอกหน้าเงิน อืม ฉันมีให้เธอแค่นี้บ่พอใจ เลิก ฝรั่งไปเฉย สุดท้ายวันนี้บ่มีผู้ใดส่งเหตุงานงอกงอกยังหาฝรั่งส่งให้ไม่บ่ได้ยายจ๋าเอ้ยย้อนเอาเจ้าของไปเปรียบเทียบกับหมู่ นี่แหละชีวิตสาว พินิจพิจารณาบุญวาสนาเจ้าของ ถ้าได้แล้ว อืม เราต้องใช้ลูกปลาในมุมไหน แล้วก็ต้องเข้าใจเขานำบ่ใช่เอาคำพูดหรือไปฟังคนอื่น เอามาฟาดปัวปัวอืม เทคนิคการขอเงิน เราต้องมีเสน่หา เราต้องมีทรงมีเว้า เออ ถ้าได้บ่ได้อืม เราก็ต้องยอมรับ เพราะการฟาดปั้งไปมีสิทธิ์พลาด เออ โดนเขาด่ากลับแถมเขาทิ้งพร้อม เออ เป็นสังใด อ่ะ แล้วเพื่อนคนนั้นว่าสังใด เอาเป็นกูกูบ่เอาแล้วเนาะแค่หันนะอ่ะก็เขาบุญวาสนาเขา แล้วเทคนิคเทคนิคของเขาดูแลได้แบบไหน เพราะฉะนั้นชีวิตคนเราเนี่ยอย่าลืมว่าวาสนาเราเราดีไม่เท่าเขา อืม นะ สิ่งที่เราได้วันนี้ดีกว่าเมื่อก่อน อย่าลืมข้อนี้ก็ถือว่าโชคดีของเราแล้ว รักษามันไว้ และเอาความดีเนาะเออ การดูแล วัดใจซื้อใจ แล้วก็ต้องฟัง ในความสามารถเงินของเขาด้วย เออ ไม่ใช่คิดว่าเรา เห็นเขารักเรา เออ อยากได้อะไรก็สั่งเอาแล้วเปรียบเทียบว่าคนนั้นได้เท่านั้นคนนั้นได้เท่านี้ นะ มันไม่ได้สาว อืม นะ ประสบการณ์นี้ก็ขอให้เป็นครูเด้อ เอาไว้ป้องกันตัวเองนะคะอย่าโลภมากสุดท้ายลาภหายสองหมื่นบ่ได้ ต้องมาสู้ชีวิตในวันนี้ เอาบ่ซ้ำเติมนะคะ มันผิดพลาดมาแล้ว ก็เรียนรู้ใหม่หนึ่ง นะ เราเคยผ่านแฟนฝรั่งมาแล้ว อ่า จะกลัวอะไรจะเริ่มต้นใหม่สองนะคะภาษาอังกฤษเราก็ได้ อืม จะหาผัวใหม่อีกครั้ง ไม่ยากแน่นอน เพราะเราได้ภาษาอังกฤษนะสามประสบการณ์ อ่า คนแรกที่เรามีมาเนาะ ก่อนตอนที่ยังไม่เป็นแฟนเราเลือกได้ อืม ถ้าเราบอกว่าเออ ฉันขอภาระแค่นี้ถ้าเขาช่วยไม่ได้ เราก็แค่ไม่เอา ถูกไหมแต่พอได้มาแล้ว เนาะสเต็ปขับขยับสูงเกินไป เราต้องมีเทคนิค นึกถึงใจเขาใจเรา อย่าคิดว่าแต่ฝรั่งรวยรวยขอเท่าไหร่ก็ได้ อ่า ใจเขารัก อืม สองหมื่นนี่ก็ตีเท่าไหร่แล้วห้าหกร้อยนะ บางคนเงินเดือนเท่าไหร่ฝรั่งนะอยู่ในต่างแดนนะมันเขาไม่มีเงินเป็นหมื่นหมื่นยูโรหรอกนะ นะทุกคนต้องบอกไม่มีทุกคนนะบางคนอาจจะได้เนาะเพราะฉะนั้นประสบการณ์นี้ยายจ๋าก็ขอเป็นกำลังใจถือว่าผิดพลาดจากสิ่งที่เราเจอและอืมเอา ความรู้สึกเนาะของเพื่อนมานะนับจากวันนี้เริ่มต้นใหม่ขอให้สุขสมหวังทุกประการขอให้ใช้สติทุกสถานะ อ่าการได้ มีคู่หรือว่าได้ฝรั่งเข้ามาร่วมกับตัวเอง นะสาวอืมยายจ๋าขอเป็นกำลังใจ ขอให้เจอคู่แท้คู่จริงไวๆอืมแต่อัตราเงินก็ให้พอดีอย่าให้เขาเดือดร้อน เพราะคนเราจะให้คนอื่นมีความสุขกว่าตัวเองอ่ะงานที่เขาหามาถ้าเขามีพอเขาก็ทุ่มเต็มที่แต่เขามีแค่นี้ให้ได้แค่นี้เราก็ต้องยอมรับ ตรงนั้นอืมแต่อยากได้รวยๆก็เลือกมาให้ถูกตั้งแต่แรกเลยนะอืมถ้าได้บทนี้บ่เอานะตั้งมั่นเขาเรียกว่าเป้าหมายให้สูงเข้าไว้ อืมนะได้เราต้องคอยเลือกถ้าบ่ได้อันเนี้ยก็อยู่ที่ตัวเจ้าของ ขอเป็นกำลังใจนะคะสู้ๆหาใหม่เด้อ